สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์กันแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับประเทศอิตาลีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าประเทศอิตาลีมีความอยู่ส่วนไหนนะคะ หรือว่ามีความเป็นอะไรบ่งบอกถึงอิตาลีนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะคะ ประเทศอิตาลีเนี่ย map ของเขาจะเป็นคล้ายๆกับรองเท้าบูทนะคะ ก็จะเป็นประเทศที่อยู่ในโซนยุโรปนั่นเองนะคะ ภาษาที่ใช้กันก็คือภาษาอิตาเลียนนะคะ ทีนี้เรามาดูประเทศอิตาลีอ่ะสวยมากๆนะคะ ที่เที่ยวก็มีเยอะนะคะ แล้วก็อาหารก็อร่อยนะคะ มีทั้งพิซซ่าพาสต้าแล้วก็พวกชีสพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มากกว่านี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวมากๆนะคะ เป็นแหล่งสถานที่ที่เรียกว่าเป็นสถานที่ที่โรแมนติกอีกที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่นเวนิสนะคะ ที่แบบว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ประเทศอิตาลีก็ยังเป็น ที่สถานที่ที่มีสถาปัตยกรรมที่แบบว่างดงามมากๆนะคะ อย่างเช่นเมืองฟลอเรนซ์ เมืองปิซ่า แล้วก็กรุงโรม มีหลายที่มากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ไปมาก็คือเมืองเซียนานะคะ เป็นอะไรที่สวยมากๆนะคะ ของเขาเป็น มีความรู้สึกว่าเป็นมนต์เสน่ห์แห่งยุโรปเลยนะคะ อันนี้ก็คือประเทศที่ อยากให้ทุกคนถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนได้ลองไปนะคะ เรื่องหลายๆเรื่องที่คนอิตาลีเขาแบบว่า นิสัยของคนอิตาลีเป็นคนที่ happy มีความสุขแล้วก็คล้ายๆกับนิสัยคนไทยมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คนอิตาลีจะแบบบางคนเนาะคิดว่าคนอิตาลีบางคนพูดเสียงดังเฮฮาสนุกสนานนะคะ จริงๆแล้วคือ เขาแบบ มีความสุขอยู่แล้วก็อยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขเนาะ ประเทศนี้เป็นประเทศที่สตาร์รู้สึกว่าหลงเสน่ห์มากเลยทีเดียวนะคะ เขาก็อยู่แถบๆยุโรปนะคะ แล้วก็อีกเมืองหนึ่งที่ชอบมากๆก็คือหอเอนปิซ่านะคะ อันนี้ก็จะชอบเป็นพิเศษนะคะ เขาเคยไปมาแล้วก็รู้สึกว่าอยากกลับไปอีกนั่นเองนะคะ แล้วก็ธงชาติของอิตาลีนะคะ ก็มีสามสีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีเขียว แล้วก็สีขาวสีแดงนะคะ เป็น Italian flag นั่นเองนะคะ คนที่นี่จะชอบดื่มกาแฟมากๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่ากาแฟก็ขึ้นชื่อเลยทีเดียวนะคะ Italian coffee นะคะ ประเทศนี้รู้สึกว่าคนจะแบบ friendly นะคะ เป็นกันเอง แล้วก็ยิ้มง่ายนะคะ เมืองอิตาลีหรือว่าเมืองของประเทศนี้คนก็จะอยู่แบบอยู่แบบอพาร์ตเมนต์ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ความที่ เป็น friendly เป็นแบบ คนก็จะเหมือนช่วยเหลือกันค่อนข้างที่จะมากเนาะในความรู้สึกสตาร์คือปกติบางประเทศในยุโรปเขาก็จะแบบ เหมือนอยู่ตัวใครตัวมันอย่างอย่างโซนอังกฤษหรือว่าโซนอื่นโซนแบบอีกแถบหนึ่งก็จะแบบอยู่แบบตัวใครตัวมันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ไม่ค่อยยุ่งไม่ค่อยสนใจคนอื่นเท่าไหร่แต่ว่าอย่างประเทศอิตาลีสตาร์เชื่อว่าเขายังมีความแบบ เกื้อกูลกันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นครอบครัวที่ยังอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยมีแบบเหมือนมีเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็อยู่แบบ ปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นโซนอังกฤษหรือว่าเป็นประเทศแถบแถบสกอตแลนด์หรือว่าแถบเยอรมันอย่างเงี้ยก็จะแยกออกมาอยู่ด้วยตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอย่างแถบสแกนดิเนเวียก็เช่นเดียวกันนะคะแต่ประเทศอิตาลีมีความคล้ายความเป็นไทยค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ และนี่ก็คือ ความเป็นอิตาลีนะคะที่สตาเอามาพูดวันนี้วันหลังเดี๋ยวสตาจะเอาเรื่องอื่นๆนะคะที่เกี่ยวกับอิตาลีมาพูดให้ฟังอีกนะคะวันนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ